ก็ไม่ถึงเพื่อน ภูเก็ตวิกตอรี่จะสวนแล้วเหมือนจะซึมๆของบ้านหนูหลอง ซึมมันก็โดนทักทายโอ้โห เดี๋ยวป่านี้ เลือกแปะเสาโอ้โห มาที่คาริโยยกมาน้ำหนักช่างจากบ้านแล้วซัดโอ้โห ขมอนไปถือว่าแทนตำแหน่งกันได้เยี่ยมเอ้า ไอ้เหี้ยประตูชมแล้วชิบหายเลยแล้วใส่ขวาโอ้ นั่นแหละประตูชมไม่ได้หลอกทั้งสนามหลอกตัวเองด้วยฮะ หลอกสิ้นเมียที่บ้านอยู่ที่คาริโยเลือกซัดขวาม โอ้โหเจ้าข่าว อ๋อครั้งสุดท้ายแล้วนะที่จะยอม ตั้งมาแล้วใส่สายโอ้โห เอาเวลายังมี แล้วจ่ายโอ้โห ของแล้วซัดโอ้ โหถือว่าอาริโย โอเล่โอเล่ดีต่อแล้วเลือกทิมแล้วสไลด์หูยังแล้วซาโร เลือก ดิ้นหนีเข้าซ้าย เจ้าสีใส่แล้วโอซาโร ถือว่ามาสุดแล้วเจ้าน้องชีฟขึ้นมาเสาไกลให้อนุชามาโอ้โห แล้วเจ้าพิษโยกโยกแหวกสองแล้วทิมโอ้ โหเจ้าพิษสองเจ้าพิษพลิกและเข้าขวาเลือกซัดโอ้โหแล้วก็หายนะ ให้เจ้าพิษได้พลิกแบบนี้ก็ 2-0 แลบมาที่เข้าทางดีพี ก้มหน้าใส่ขวาของเจ้านอนโอ้โห ต้องหาจังหวะที่ฉะฉวยกว่านี้แล้วก็ต้องเร่งให้มากกว่านี้เอา ผู้บ่าวช่างยนต์ ชิคเก้นลีกแอดโบสพาซ่าทางของพิรยุทธ์ถือว่ากองกลางคอนฟิเดนดีมากๆโอ้โดนแล้วอะ เหลี่ยมไหนละ ดูสิสองแย้มเลือกไหลลูกสูตรแปะคืนสวัสดิ์ซัดโอ้โหลูกสูตรดอกนี้โอ้โหเล่นกัน3คนละ เลือกใส่ขวาเอาโดยทวัฒน์ชูชื่นจิตใส่สกอร์เฉยเจ้าตีดินหนีแล้วมาที่ทวัฒน์ชื่นจิตยัดต่อตรงกลางแล้วเขาซ้ายซัดอันนี้ก็ไม่เหลือซากแล้ว หงังติดเครื่องของผู้ขวัญชุมใส่ขวาโอ้โหติดที่บอลวรวิทย์ ซ้ำหน่อยนี่ก็โอ้โหใส่สกอร์ไปที่โบทบาดินละ แล้วมันนอนคู่โบทบาดินแฮตทริกไปแล้วสำหรับโบทบาดิน ไปที่เสาไกล แล้วซัดนอนคู่ตัวเอใส่สกอร์เหมือนกัน โบทบาดินเมื่อกี้เฮดทิ้งไปแล้ว ยังได้โอ้โหโบทบาดิน ยูฮูเจ้าคีนโชว์เหมือนกันมาเชียร์ซีชาร์กยูราไหลซัดโอ้ ทีเอ็มซีชาร์กยูราเจ้ายูราโยกเข้าขวาข้างทัน แล้วเจ้าคีนซัดลงลูก 2-0 ไปแล้ว ของเข้าขวาไม่ไหลดิ้นเข้าซ้ายแล้วยกซัดโอ้โห 3-0 ไปแล้ว เมื่อก่อนนี่เล่นอยู่เอ็มซีชาร์กอยู่แล้วอะ ตามน้ำซัดโอ้โห 4-0 น้อง แล้วซัดโอ้โหใส่สกอร์ดอกนี้ที่เอ็มเอ็นแล้ว